แล้วทำไมมันมือเฮ้ยไม่นะฮักกี้ฮักกี้มารถยังรถยัง โอ้โหเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอ่ะเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วหนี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 โอ้ย สวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านก่อนเริ่มคลิปกรุณากดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตาดำๆได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบพระคุณครับณโรงงานทำตุ๊กตา Playtime Corporation ซึ่งผมเคยทำงานอยู่ที่นั่นและได้ข่าวว่าเพื่อนๆร่วมงานของผมนั้นหายไป อย่างมีเงื่อนงำ สิ่งที่พวกท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ คือตุ๊กตาที่น่าทึ่งที่สุดในโลกที่เคยมีมา ชื่อของเธอคือป๊อปปี้เธอเป็นตุ๊กตาตัวแรกที่มีสติปัญญาของโลก เด็กๆสามารถคุยกับเธอได้และป๊อปปี้ก็สามารถตอบคำถามเด็กๆได้และเธอก็เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่สามารถมีบทสนทนากับเด็กๆได้ด้วยตัวของเธอเองเชื่อไหมล่ะลองดูสิ
ได้เวลาเล่นกับป๊อปปี้แล้ว
ป๊อปปี้เป็นตุ๊กตาที่เหมือนเด็กผู้หญิงจริงๆเลยแหละ
สวัสดีฉันชื่อป๊อปปี้ ฉันรักคุณ เช็ดตีนให้หน่อยได้ไหม
ได้เลยจ้ะน้องป๊อปปี้ตุ๊กตาตัวนี้ต้องการดูดีเหมือนเด็กสาวที่น่ารัก
สมบูรณ์แบบขอบคุณ
ผมของเธอนั้นแข็งแรงมากไม่หลุดติดหวีแต่หวีติดผมและเธอยังมีกลิ่นเหมือนดอกป๊อปปี้
ฉันเป็นผู้หญิงจริงๆสนใจเล่นกับป๊อปปี้ไหม
เวลาอะไร
เวลาเล่น
แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าตุ๊กตาที่ดีที่สุดในโลกนั้นเป็นยังไง มาที่นี่สิมาเยี่ยมโรงงานของเราเรามีพาเที่ยวโรงงานด้วยนะเพียงแค่คนละ 2.99 ดอลลาร์เท่านั้นแล้วมันจะเป็นชั่วโมงที่วิเศษที่สุดในโลกเชื่อฉันสิ มาสิ <laughs> จะไปดีไหมเนี่ย อะไรอะประตูรูปดอกไม้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Poppy Playtime ให้เสียงภาษาไทยโดยพันเบคอน จดหมาย ทุกคนคิดว่าพนักงานที่นี่หายไปเมื่อ10 ปีที่แล้วแต่ที่จริงแล้วพวกเรายังอยู่ที่นั่นช่วยด้วยตามหาดอกไม้และช่วยพวกเราที ช่วยด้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 วย เอาแล้วครับเพื่อนๆได้เวลาตามหาความจริงครับว่าเพื่อนๆร่วมงานสมัยก่อนของผม หายไปอยู่ไหนหมด นี่มันโรงงานอะไรวะเนี่ย เอาลืมไปเราเคยทำงานที่นี่ว่ะ ซ้ายมือมี ป้ายป๊อปปี้นะครับแล้วก็โซฟา มีประตูด้วยเหรอใส่รหัสเป็นรหัสสีครับไหนลองดิฟ้าเหลือง
ไม่ได้ มั่วไม่ได้ แล้วสีจะไปเอาจากตรงไหน พื้นหรือเปล่านะ แดงฟ้าเหลืองครับ มาลองดู ฟ้าแดงแล้วก็เหลือง ไม่ได้ แสดงว่าเราต้องไปหาสีครับเพื่อนๆ Poppy want to play Poppy อยากเล่น <laughs> ใครก็ได้ไปเล่นกับ Poppy นะครับ Welcome ด้วย แหม very good ขอบคุณมากเลย อันนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์มีเทปด้วยเหรอ เทปสีเขียวครับ กด Tab เพื่อดู item ไหนลองดิ กด Tab แล้วก็ดู item อ๋อได้เทปมาแล้ว โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ไปใส่เครื่องเล่นเทปสีเขียว มาดูซิมันคือเทปอะไรครับเพื่อนๆหวั
Hi,
ดดี
my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
ฉันชื่อเลบี แอร์ ฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตใน โรงงานนี้
If you're seeing this, then you're trespassing.
ถ้าคุณดูเทปนี้อยู่แล้วก็ แสดงว่าคุณกำลัง
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
บุกรุกโรงงานของ เราอยู่ แน่นอน ว่า เราเล่นเทปนี้
So, trespasser,
ตอนโรงงานนี้ปิดในทุกๆวัน
just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
ดังนั้นคุณ คือผู้บุกรุก แน่นอน ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นบริษัทของ เล่นนะ แต่พวกเรา มั่นใจมากว่า
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
ระบบความปลอดภัย ของพวกเรานั้น ดีเยี่ยม
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
ยกตัวอย่างคือ ที่นี่เต็ม ไปด้วยกลไกเต็มไปหมด ถ้านายเผลอไปแตะแล้วก็สัญญาณมันจะดังขึ้นทันที
And that's one of the more tame
และตำรวจ
aspects of our security system.
จะรู้
No spoilers.
ขอบคุณครับเลบีแอร์
So,
แหม่เขาอุตส่าห์เรียนทราบให้แจ้งนะครับ
you've got my warning. It's not too late to turn around.
<laughs> ขี้เกียจฟังละ
I just hope
พอดีเจอห้องใหม่น่าสนใจ
whatever you're doing is worth it.
เฮ้ย อะไรอะรถไฟเหรอครับ ว้าว แล้วก็มีกล่องของเล่นด้วย เต็มไปหมด เดี๋ยวนะ กล่องของเล่นเป็นรูเหรอ เฮ้ย หรือว่าของเล่นมันจะหลุดออกมา โอ้ไม่นะ ทำไมของเล่นมีเลือดด้วยอะเฮ้ย บรรยากาศแปลกๆแล้ว รถไฟสีเขียว ชมพูเหลืองแดง หรือว่าจะเป็นรหัสวะ เขียวชมพูเหลืองแดง ทุกคนช่วยจำหน่อย อันนี้อะไร Eat Healthy เหรอ ไปไปไปเขียวชมพูเหลืองแดง ท่องไว้ท่องไว้ มาแล้วครับ ลองดูสิ เขียว ชมพู เหลือง แดง เฮ้ย ใช่ นี่มันห้องกล้องวงจรปิดครับ ห้องมอนิเตอร์ชัวร์เลย เดี๋ยวนะ ที่นี่เหมือนจะเป็น อุ๊ย เทปสีน้ำเงินเหรอ เอานี่ไง เครื่องเล่นสีน้ำเงินครับ ใส่ไปแล้ว ปั๊บ วิดีทัศน์อะไรอะ Playtime นี่คืออุปกรณ์ Grab Pack มีไว้สำหรับการทำอะไร ใส่ไว้ด้านหลังเรา และรัดสายให้แน่นนะครับ โอเค จากนั้นเราสามารถใช้มือทั้งสองข้าง เป็นปืนใหญ่ในการจับของได้และดึงของได้ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งเลยมีอุปกรณ์ด้วย การจับนั้นเราสามารถดึงได้ทั้งสองมือและอย่าจับเพื่อนร่วมงาน อุ้ย คอขาดเลยเหรอและมือทั้งสองข้างนั้นยังสามารถนำไฟฟ้าได้อีกด้วย โอ้โหเจ๋งเลย ขอบคุณ โอ้แล้วอุปกรณ์นั้นก็อยู่ด้านซ้ายมือเรา What's the time เวลาอะไร Playtime เวลาเล่น มาแล้ว <laughs> เปิดให้ด้วย Automatic เรียบร้อย ได้มาแล้วครับ กดมือได้ โอ้โหยังยาว แล้วทำไมมามือเดียววะเนี่ย จับได้ไหมจับหลอดไฟจับหลอดไฟได้ด้วย <laughs> ไปเดินเล่นกันสนุกแล้วได้อุปกรณ์จับ ตุ๊กตาแล้วดึง นี่ดึงได้อ้าวเดี๋ยวตุ๊กตาหาย <laughs> ตุ๊กตาหายไปไหนอ๋ออยู่นี่โถนึกว่าหายไปแล้ว Playtime อันนี้เป็นด้านในนี่มีเอ๊ะแสงอ้าวนั่นไงครับแปะมือ สีน้ำเงินครับโอ้โหมีสแกนมือด้วย เป็นไงเปิดแล้วครับ โอ้แต่เสียงซาวไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ต้องเข้าไปใช่ไหมมาฮึบ โอ้โหเดี๋ยว มันยืนโบกมือย้อยๆตรงนั้นครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมเห็นตัวนี้ละมันอยู่ที่ปก <laughs> มันต้องเล่นผมชัวร์ มันต้องเล่นผมชัวร์เลย Playtime โอ้ด้านล่างมีตัวอักษรเป็นสี่เหลี่ยมเขียนว่าฮักกี้นะครับวางไว้ HUGGY โอ้ตรงนั้นมีประตูกลตรงนี้ด้วยเหรอ ไหนดูดิ ฮักกี้ มีเพลงด้วย Your friend Huggy โอ้โหเดี๋ยวนะเขาร้องว่ามันจะกอดเราจนกว่าเราจะแตกครับ <laughs> ฮักกี้วักกี้เป็นตุ๊กตาที่สร้างขึ้นในปี 1984 นะครับสร้างมาเพื่อให้เป็นเพื่อนกับคนแล้วก็กอดได้เต็มไม้เต็มมือ กอดเต็มมือเกินไปป้าตัวเบลเลอร์เลย <laughs> โอ้โห ดูสภาพ ขอฟังเพลงอีกรอบได้ไหม ดึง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  โอเค <laughs> ฮักกี้ your friend ฮักกี้เอาดับเอา you pop อ่ะเสียงอะไร เฮ้ยฮักกี้ กุญแจไปอยู่ตรงมือนายได้ไงเพื่อน เดี๋ยวนะมันเอาให้เราเหรอ โอเคขอบคุณครับ แล้วนายไม่ปล่อยเหรอเพื่อนปล่อย <laughs> ต้องดึงเอาโอ้โห งกซะด้วยขอบคุณนะฮักกี้ ไปครับ ประตูไหนวะเนี่ยอันนี้หรือเปล่าอ๋อ powers นะครับ เอาละครับ staff only และทีนี้ไป staff เก่าก็น่าจะได้อยู่แหละ ห้องไฟฟ้าชัวร์เลยนี่ไงหม้อแปลง เอาละ แล้วเราต้องทำยังไงครับเนี่ย เดินไปด้านในก่อนแล้วกัน อันนี้ป้ายอุ๊ย โอ้ประตูปิดตกใจ <laughs> โอ้โหใครมันช่างติดไฟสีแดงไว้ในห้องเนี่ยห้องไฟฟ้าใครติดไฟสีแดง เออมีสนิมนะน่าจะเป็นสนิมแหละครับเนาะ แล้วก็ดึง เอ้ย แน่นว่ะ แน่นไม่ได้เปิดนานแล้วกด ไม่ออกเดี๋ยวนะ เรียบร้อยมาลองวิชานำไฟฟ้ามับ โอ้โหโคตรเท่ มือสามารถนำไฟฟ้าได้แล้วเราก็ต้องไปจัดการแปะที่เสาไฟฟ้าครับตรงนี้ใช่ไหม โอ้ติดแล้วเรียบร้อยอีกอันหนึ่งด้านหน้าไปลุยเลย เพื่อจะ activate ประตูใช่ป่ะ มาครับมุมนี้ ติดแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับเอ๊ะ โอ้โหตุ๊กตาเหรอ นี่แปลกมากครับว่าตุ๊กตาที่นี่มีเลือดทุกตัวเลยครับ หรือว่า โรงงานตุ๊กตา Poppy Playtime นี้มันจะ ผลิตตุ๊กตาที่ เอ้า ฮักกี้หาย เวรแล้วไง โอ้โหตายแล้วมันวิ่งไปไหนแล้วล่ะฮักกี้ เออไม่ปลอดภัยแน่ๆมันไปทางไหนวะเนี่ย โอ้โหฮักกี้ <laughs> กูไม่รอดแน่ กูไม่รอดแน่เลย โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วผมต้องไปที่ไหนนะเอาซะลืมทิศเลย เฮ้ยเราต้องไปไหนวะเนี่ย ผมกลัวฮักกี้อ่ะ ตัวมันอย่างใหญ่แบบสูง2 เมตรกว่าๆได้3 เมตรเลยด้วยซ้ำ อ๋อนี่ไงประตู <laughs> ลืมเลยว่าไปซ่อมมาเมื่อกี้ โอ้โหเอาซะเซอร์เลย อย่าบอกนะว่าเปิดประตูแล้วแม่งอยู่ด้านในอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะด้านบนมี make a friend นะครับ มาสร้างมิตรภาพกันเถอะอุ้ย มิตรภาพ มิตรภาพ มิตรภาพอยู่ที่ห้องเบอร์05 <laughs> อยู่เปล่าวะ เอ้ย ไม่มี โอเคแล้วโอ้ย โอ้โหตกใจหมดท่อแตก <laughs> อุดได้ไหม <laughs> โอ้ตายแล้ว อะไรเนี่ย อุ้ย มันแตกตอนเราเดินผ่านพอดีด้วยเป็นไปได้ ด้านหน้านี่มันอะไรอ่ะ ห้องของฮักกี้เหรอ เปิดสิ สวัสดีครับ อะไรอ่ะ เบ2เหมือนจะเป็น ห้องทิ้งขยะหรือเปล่าแต่ไม่มีขยะเลย โรงงานมันปิดไปนานแล้วอ่ะเนาะ น่าจะไม่มีเครื่องเล่นเทปสีส้ม มีเทปสีส้มไหม ไปด้านบนครับโอ้โห แสงสีแดง <laughs> รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่มันห้องอะไรวะเนี่ย มีแผงควบคุมด้วยเหรอ มีลายผลิตเหรอครับ เอ้ย มีที่คีบด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อย่าลืมเบรกนะ อย่าลืมพักผ่อนบ้าง แท่นวางของนะครับ อาจจะต้องเอาอะไรมาใส่ เอ๊ะ โอ้ ฟิวเปล่าเนี่ย ใส่ฟิว ให้ครบ4สีครับ ตอนนี้เจอสีน้ำเงินแล้ว แล้วอันที่เหลือน่าจะ อยู่ด้านล่างนี่ เอานั่นไง อันที่2เรียบร้อย อันที่2เหลืออีก2อันครับเพื่อนๆ เดินหาก่อน อันนี้อะไรวะเนี่ย ประตูเหรอ อึ๊บ อุ้ย เดี๋ยวนะ ดึง โอ้ ทางขึ้น ก็คือกลับไปทางนี้ได้ ไปขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรอยู่ในห้องนี้ใช่ไหม นอกจากให้เราหาฟิวแล้วเราต้องวิ่งหนีอะไรหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะ ลายผลิตอย่างหลอนเลย หัวเด็ก <laughs> โรงงานทำตุ๊กตา ใครอยากมาเที่ยวบ้าง โอ้โห มันต้องใช้2มือในการ โอ้ นี่ไง อันที่3ครับ เหลืออันเดียวแล้ว อันที่4 แล้วเราก็น่าจะสามารถเปิดกลไกแล้วก็ปลดล็อกอีกมือหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นมือหนึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามครับเพื่อนๆ โอเค ไม่เจอว่ะ อันที่4อยู่ไหนวะเนี่ย ฟิว Where are you Where are you my friend เดี๋ยวผมเอาที่เหลือไปใส่ไว้ก่อนแล้วกันครับ อันที่4ยังไม่เจอครับทุกคน หานานเหลือเกินเมื่อกี้ ยังไม่เจอ <laughs> เอามาใส่ก่อน มา อันที่สีเขียวนะครับ สีแดงนี่ไง ตรงข้ามนั่นมีนะครับ เห็นปะ มีมืออยู่ครับ เป็นมือสีแดงครับเพื่อนๆ เอ๊ะ อันที่4อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ในกล่องนี้หรือเปล่า ไม่มี อยู่ไหนอะ อยู่ตรงชั้น เอ้า นั่นไง โอ้โห เจอแล้วครับ อยู่ตรงชั้นวางของ อึ๊บ เรียบร้อย ไป เอาไปใส่เครื่องคีบกันครับ ดูซิว่าพอ activate มาแล้ว มันจะเท่ขนาดไหน มาแล้ว เตรียมนะเพื่อนๆ เตรียมรับชม กึ๊บ อุ้ย เหมือนเครื่องคีบตุ๊กตาเลย โอ้โห อย่างเท่ครับ แล้วเขาก็ไปคีบมือมาให้เรา เจ๋ง เฮ้ย ไม่ธรรมดา มาแล้ว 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 เบรก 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 โอ้โห ลงอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ไม่ ลงไปดูดิ โอ้ แตกเลย สภาพยังดีอยู่ ได้แล้ว 2 มือ ไป ลองเปิดประตูดูซิว่า มันจะใช้ได้ผลไหม ปึ๊บ โหลด โหลดแล้ว แหม ไม่มีตัวอะไรโผล่มา <laughs> ไม่มีใช่ไหม โอเค โอ้แล้วก็มืดซะเหลือเกิน กูลงมาทำไมวะเนี่ย โอ้ ไหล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  ยังไงฮึ แล้วไปยังไงฝั่งนี้ไปไม่ได้ อันนี้เป็นฟิวที่ไม่มีพลังงาน เดี๋ยวนะ เราก็ต้องไปหาอันที่มีพลังงานหรือเปล่าอ๋อนี่เป็นเสาไฟ เสาไฟ ทางนี้ ขึ้นด้านบนได้ครับแล้วก็มีออกขวา อะไรวะเนี่ย อันนี้โอ้อันนี้มีพลังงานโอเคแสดงว่า ต้องขึ้นไปด้านบนเพื่อไป ชาร์จไฟ แล้วก็ลงไปจับอีกอันนึงด้านล่างนะครับตรงนั้นครับ ไปไงวะปล่อยมือก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะตรงนี้เราก็จับตรงนี้เลยโอเคแล้วเราก็ลงไปด้านล่าง เอาไปแตะ จากนั้นเราก็เดินไป เพื่อเอามืออีกมือนึงแตะ เรียบร้อย ไหลไปแล้วไหลไปเครื่องบด <laughs> ด้านหน้าเครื่องบดหรือเปล่า แล้วไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นลายผลิตอะไร แล้วก็ไหลไปด้วย ไหลไปเรื่อยเลยทีนี้ อุ้ย เอาแล้วขยะเหรอ เดี๋ยวนะเศษตุ๊กตา อย่าบอกนะแม่งเข้าเครื่องบดอะ เฮ้ย เอาแล้ว เครื่องบดชัวร์ ด้านล่าง เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ สวัสดีครับ อะไรวะเนี่ย Make a friend อันนี้มันห้องผลิตตุ๊กตานี่หว่า โอ้โห เราอยู่ในห้องผลิตตุ๊กตาครับเพื่อนๆ อันนี้อะไรอ่ะ Nobody live without a toy ไม่มีใครออกไปโดยไม่มีตุ๊กตาได้แสดงว่า เราต้องผลิตตุ๊กตาก่อนนะครับดึงไม่ได้ อันนี้อะไรอ่ะ Needs powers นะครับต้องการพลังงาน งั้นเราดูตามสายไฟ พลังงานหม้อแปลงตัวอยู่ด้านบนเหรอ ตรงนั้นไงครับหม้อแปลงโอเคไปจัดการซ่อมหม้อแปลงกันครับ เราจะได้มีพลังงานในการทำ ตุ๊กตากัน มาขึ้นไป เอาแล้วเราจะได้ผลิตตุ๊กตาแล้วตื่นเต้น เอาตัวอะไรดี ผมอยากได้เสือน้อย เสือน้อยโอ้โหเทปสีชมพู อ่ะแถวนี้มีเทปสีชมพูไหมไม่มีนะ อะไรวะน่ะ ดึงเหรอ โอ้มีการดึงทางเดินได้ตรงนี้เป็นฟิวพลังงาน โอเครู้เรื่องแล้วก็มีเสาไฟอยู่ สองเสา ไปไงอะ <laughs> ดึงทางนี้ได้ไหม แล้วเราก็เดินไป แขนเราจะยาวพอไหมครับเนี่ย เอาไป แล้วเสามีสองอันครอบด้านนี้ก่อน ครอบด้านนี้เสร็จแล้วเราก็ ต้องดึง เดี๋ยวนะ เอามั่วแล้วกันตรงนี้ แตะไป2อัน จากนั้นผมก็ต้องไปที่หม้อแปลงใช่ไหม อย่างนั้นเราไปดึงทางเดินก่อนดีกว่าเราจะได้ไปที่หม้อแปลงได้ใกล้ๆครับมาดึงตรงนี้ก่อน ดึงฮึบเอาไม่ถึงเจ้า แล้วก็กลับไปที่เดิม ไปมัดเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้ที่เรามัด ซ้ายไม่ใช่ออกขวาดิออกขวา แล้วก็มัดอ้อมไป อย่างนี้แหละแล้วก็เดินถอยหลัง ไปที่หม้อแปลงจากนั้นก็เอามือสีฟ้าแตะแมป เรียบร้อยวู้ ฉลาดจริงๆเลยเราลงไงวะ ลงกระโดดได้ไหม <laughs> ขี้เกียจเดิน ขี้เกียจเดินลง จะตายไหม เอางั้นเราไปทางธรรมดากันดีกว่า ไปทางธรรมดากันดีกว่า เดี๋ยวตายครับ <laughs> ไม่คุ้มไม่คุ้ม มาครับเพื่อนๆได้เวลาเปิดไลน์ผลิตแล้วกดแมปแล้ว เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตื่นแล้ว เฮ้ยไลน์ผลิตลืมตา <laughs> มาเดี๋ยวเราใส่ ชิ้นส่วนของตุ๊กตากันครับน่าจะต้องกดปุ่มด้านซ้ายนี่นะมาดูซิอันแรกเป็นอะไร อันแรกน่าจะเป็นแขนกับขาครับอันที่สอง เฮ้ยโคตรเท่อะ อันนี้น่าจะเป็นตัวนะแล้วก็อันนี้สุดท้ายแล้ว เป็นอะไรเป็นหัว ไหลไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนะขนลุกอ่ะ นี่คือลายผลิตตุ๊กตาครับ แล้วเข้าไปในเครื่องแรกนะครับเป็นเครื่องเหมือนรูปร่างเหมือนหอยทาก ไม่มีอะไรตุ๋ยหลังเราใช่ไหม <laughs> กำลังเพลินอยู่ จังหวะกำลังเพลินนี่ชอบมีอะไรมาทำให้ตกใจเอาแล้วงับแล้วหอยทากงับแล้วครับ ออกมาแล้ว โอ้เป็นการพ่นสีสีเหลืองกับสีดำ เอ้ยเราได้เสือดิเสือผึ้งใช่ป่ะ ไอ้ได้ผึ้งเสือครับผึ้งเสือ อันนี้เป็นเครื่องอะไรอ่ะ รูปร่างเป็นกล่องนะครับเหมือนกล่องของขวัญ จากนั้นน้องก็เข้าไปแล้วก็ปิดประตูดังแงบ แงบ แงบโอ้ประกอบชัวร์เลย ใช่ป่ะ เอาไหลไปแล้วด้านหลัง เข้าเครื่องสุดท้ายแล้วครับ อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ สแกนเหรอ เชด สแกนความเรียบร้อย ว่าตุ๊กตาสวยงามเรียบร้อยถูกต้องหรือเปล่า มารอรับตุ๊กตากันโอ้โหเดี๋ยวนะแก้วแตก อุโมงค์แตก ไม่รู้โดนอะไรกระแทกอ่ะ มาเตรียมจับตุ๊กตาซ้อมก่อนซ้อมซ้อม ซ้อมขวาซ้อมขวา มาแล้วขวาแป๊บ จับ เรียบร้อยครับเราได้น้องเสือมาแล้ว มาใส่ตรงนี้เลย จากนั้นเราก็สามารถออกไปด้านนอกได้แล้ว Nobody live without a toy แล้ว I have a toy I can live Let's go แล้วทำไมมันมือเฮ้ยไม่นะฮักกี้ฮักกี้มาเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้โหเดี๋ยวนะมันมุดมาแล้วชิบหายเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเข้าไลน์ผลิตเข้าไลน์ผลิตเร็ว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 เฮ้ยเอ้ยไหลเอ้ยรอดยังวะรอดยังรอดยัง โอ้โหเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอ่ะเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วหนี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 โอ้ยขวาขวาขวาด่วนขวาด่วนวิ่ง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 ชิบหายแล้วมันตามมาข้างหลังติดๆเลยหน้าตันออกซ้ายออกซ้ายเร็วเร็วมุดมุดมุดไปไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งโอ้โหตามมาติดๆครับตามมาติดๆมันตามมาแล้ว โอ้โหตันชิบหายออกซ้าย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  อย่านะฮักกี้ฮักกี้ปล่อยผมไปเถอะฮักกี้ เดี๋ยวนะมองหลังโอ้โหกูนึกว่าพ้นแล้วมันตามมาติดๆเลยโอ้ยมุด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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็วออกซ้ายซ้ายโอ้ตันขวาขวาชิบหายแล้วโอ้เอ้าประตูปิดไฟโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะผมตายแน่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไปเร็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 วโอ้ยเหนื่อยกูเหนื่อยเหลือเกินรอดยังวะรอดยังรอดยังฮักกี้โอ้ทางชันทางชันทางชันเอ้ย เออโอ้ เอาไงวะเฮ้ยนั่นมีกล่องพังสะพานดึงแล้วเฮ้ย โอ้ยกระเด็นลงไปแล้ว โอ้เกือบ โอ้เกือบไปแล้ว เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยด้านหน้า ประตูรูปดอกไม้ ในวิดีโอตอนแรกนี่ว่า เขาบอกให้เราตามหาดอกไม้ครับ ด้านหน้านั้นน่าจะมีเพื่อนร่วมงานเราอยู่ ไปด้านบน โหที่นี่มันอะไรวะเนี่ย บรรยากาศแบบ ว้าเว เอ๊ะมีทีวีด้วยเหรอ เอาไงดีเราไปดูทีวีก่อนดีกว่า ดูซิว่า มีอะไรให้เราดูบ้างเผื่อมันจะมีอะไรเตือนเรา <laughs> เราจะได้ไม่ต้องเข้าไป มีเทปด้วยเหรอ เทปอยู่ไหนวะ เอานี่ไงเจอแล้ว โอเคไปเปิดเทปเผื่อจะมีเบาะแสอะไรเราจะได้ทำใจถูกว่าจะเจออะไร <laughs> เราจะเจออะไรด้านหน้านั่น มาแล้ว ลายผลิตลายสุดท้ายเกี่ยวข้องกับการทดลองหมายเลข 1006 รุ่นทดลอง การให้ความร่วมมือและการทำงานถูกต้องตามความสามารถของเขา เหมือนตัวอื่นๆในรุ่นเดียวกันถึงแม้ตัวทดลองนี้จะหายตัวไปและเหตุการณ์ในวันนี้ที่เกิดขึ้นนั้นต้องเกี่ยวกับเขาแน่นอน
การหายตัวไปของเขานั้นเป็นข้อผิดพลาดของเราทางกระบวนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้และพวกเราคาดไม่ถึงและมันเป็นเหตุผลที่ทำไมผมต้องบันทึกเทปนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดข้อผิดพลาดซ้ำสองอีกตัวทดลองในอนาคตควรถูกขังและจำกัดพื้นที่อีกแค่ก้าวเดียว เราก็จะสำเร็จแล้วไม่รู้ว่าใครจะเข้าใจผมหรือเปล่าแต่เพื่อวิทยาศาสตร์ เรียบร้อย ตัวทดลองหลุดออกมา ทำให้นักวิทยาศาสตร์ ตายหมด โอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วด้านหน้านี้มันต้องเป็นตัวทดลองที่โดนขังไว้แน่ๆแล้วคนอย่างเราควรทำยังไงครับ โอ้โหดูแขวนตุ๊กตาไว้ ตุ๊กตาเสือด้วยโอ้โหมีคำเตือนด้วย Run Dangerous Turn แล้วคนอย่างเราก็ต้องทำยังไง เปิด คนอย่างเราก็ต้องเข้าไปดูสักหน่อยว่าอันตรายขนาดไหนเราจะได้ไปเตือนคนอื่นได้ไงใช่ปะ ทำไมบรรยากาศมันเงียบๆวะ เฮ้ยเสียงกล่องดนตรีว่ะ อุ้ยหลอนใช้ได้ ด้านล่างนี้เหมือนเป็นห้องของเด็กผู้หญิงนะครับ กำแพงมีรูปดอกไม้ เฮ้ยด้านหน้า อุ้ยเดี๋ยวนะกำแพงขาดเหรอ น่าจะไม่มีใครลงมาที่นี่นานแล้วนะเนี่ย มีของเล่นมีตู้เสื้อผ้า มีที่นั่งเล่น เหมือนห้องคนเลยอะแบบห้องคนทั่วไปอะ เหมือนห้องเด็กครับ มีชั้นหนังสือด้วยเหรอ เฮ้ยโอ้โหแดงแป๊ดเลย เฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยด้านในมีตู้ เฮ้ยตุ๊กตา อย่าบอกว่านี่คือ น้องป๊อปปี้อ่ะ โอ้โหนี่คือห้องนอนของน้องป๊อปปี้ แล้วเปิดเพลงกล่อมไว้แล้วขังเขาอยู่ในตู้ครับ อันนี้อะไรอ่ะ กล่องของเล่น มีกล่องของเล่นให้ด้วย แล้วยังไงเราควรจะ จับแล้ว เปิดมาดูสักหน่อยว่ามีอะไรหรือเปล่าด้านใน เฮ้ย มันตื่นเลย เธอปล่อยฉันออกมาอย่างนั้นเหรอ ใช่ กูปล่อยมันออกมาแล้ว จบ Poppy Playtime Chapter 1 ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย กดติดตามด้วยนะ